สวัสดีครับ การนำเสนอการพัฒนา Web GIS เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ ผู้เสนอผลงาน นายจามร กลางคาง ตำแหน่งนักประเมินราคาทรัพย์สินชำนาญการ และนาย Peerawich Suparee ตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดผลประโยชน์ สำนักงานธนารักษ์พื้นที่ร้อยเอ็ด เริ่มต้นการใช้งานให้คลิกที่ปุ่ม Bar Search แล้วพิมพ์คำว่าหนองไผ่เมื่อเราต้องการค้นหาตำบลหนองไผ่ของอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อกด Enter แล้วจะปรากฏขอบเขตของตำบลหนองไผ่ขึ้นมา ทางด้านขวามือบนจะเป็นชั้นของข้อมูล layer ที่ได้ทำการนำมาพัฒนา Web GIS เมื่อเปิดและปิดลองดูจะพบว่าข้อมูลสามารถโชว์ได้ในบน Web GIS เมื่อการสอบถามข้อมูลโดยการคลิกหนึ่งครั้งก็จะปรากฏหน้าต่างฟีเจอร์ขึ้นมา เพื่อแสดงผลชั้นข้อมูลที่อยู่ภายในของชั้นข้อมูลต่างๆ ในตรงนี้จะมีการซ้อนทับกันนะครับ เมื่อทำการซูมเข้าซูมออกนะครับโดยใช้เมาส์ทำการซูมเข้าซูมออกได้นะครับ แล้วเลื่อนซ้ายขวาได้เหมือนกับใช้งานบนโปรแกรม Google Map จากนั้นลองซูมเข้าไปดูเนื้อที่ข้างในครับ ก็จะปรากฏระหว่างพื้นที่ของแผนที่1:4,000 และก็1:1,000 นะครับ เมื่อทำการปิดชั้นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็จะปรากฏดังภาพตัวอย่างนะครับ ครับ ข้อมูล1:4,000 นะครับ ระหว่าง1:4,000 ก็จะปรากฏชั้นข้อมูลด้านในนะครับ ว่าอยู่ระหว่างที่เท่าไหร่ ชั้นข้อมูล1:1,000 นะครับ ชั้นข้อมูลผู้เช่าที่ราชพัสดุนะครับ จะปรากฏขอบเขตเป็นสีส้มนะครับ ที่แสดงบน Web GIS ในการพัฒนาในครั้งนี้นะครับ เมื่อกดสอบถามคลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะปรากฏชั้นข้อมูลขึ้นมานะครับ อย่างเช่นประเภทการเช่าที่อยู่อาศัยนะครับ ตัวนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งครับ ก็จะปรากฏชื่อผู้เช่านะครับ แล้วก็เลขทะเบียนที่ราชพัสดุนะครับ นี้จะเป็นการเช่าอาคารที่ราชพัสดุนะครับ ของรอ3นะครับ ครับ ต่อมาจะเป็นชั้นข้อมูลของที่ราชพัสดุนะครับ เป็นชั้นข้อมูลผู้ใช้นะครับ ในการคลิกหนึ่งครั้งก็จะปรากฏฐานข้อมูลขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ ที่อยู่อำเภอธวัชบุรีนะครับ ส่วนนี้จะเป็นทางหลวงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นรอ21นะครับ เป็นสำนักงานธนารักษ์พื้นที่ร้อยเอ็ดใช้งานร่วมกับเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็จะมีผู้เช่าทางด้านในด้วย ทำการซูมเข้าไปก็จะเห็น base map ที่มันเป็นของ Google Satellite นะครับ ต่อมาเป็นชั้นข้อมูลถนน ชั้นข้อมูลถนนเมื่อเราคลิกที่ตรงไหนนะครับ ก็จะปรากฏราคาและก็ชื่อถนนขึ้นมานะครับ ราคาประเมินนะครับ ต่อตารางวานะครับ Street Value นั่นเองนะครับ เช่นถนนแจ้งสนิทนะครับ หรือจะเป็นถนนตลาดหายโศกนะครับ หรือจะเป็นสุนทรเทพนะครับ ตัวนี้ก็จะปรากฏราคาสูงต่ำแล้วแต่ราคาประเมินที่ดินของเรานะครับ ส่วนนี้เป็นขอบเขตของตำบลนะครับ เป็นของตำบลที่เคยโชว์ตอนเมื่อต้นคลิปแล้ว ก็จะปรากฏชื่อหน่วยที่ดินจาก1ถึง4หรือว่าแล้วแต่ของตำบลว่าจะมีมากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ของร้อยเอ็ดจะมี1ถึง6นะครับ หน่วยที่ดิน1ถึงหน่วยที่ดิน6สุดท้ายก็จะเป็นนอกเหนือนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไป สามารถคลิกสอบถามได้นะครับ บนชั้นข้อมูลนะครับ ของชั้นข้อมูลตำบลร้อยเอ็ดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงผลเมื่อการคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อจุดที่เราต้องการนะครับ ก็จะแสดงราคาของบัญชีแนบท้ายของราคาประเมินขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็จะบอกทั้งเลขระหว่างทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับ ว่าอยู่ในขอบเขตตรงไหนบ้างนะครับ ก็จะบอกราคาของหน่วยที่ดินทางหลวงชนบท ทางหลวงแผ่นดิน หรือจะเป็นซอยทางนะครับ ก็จะบอกในข้อมูลตัวนี้เลยครับ สามารถ refresh หน้า Web GIS ของเราได้นะครับ refresh หนึ่งครั้งก็รอสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาใหม่นะครับ เหมือนกับการเริ่มต้นใช้งานเว็บไซต์ใหม่นะครับ อย่างเช่นการ refresh บนหน้าของ Google Map นะครับ ก็ขอจบรายงานการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ